โอเคครับ นี่ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่โปรแกรมทำมาให้นะครับ ในเรื่องของการโพสต์ลง Facebook Marketplace นะครับ จะเห็นว่านะครับชื่อสินค้าเห็นไหมฮะ สินค้าเดียวกันนะครับเนี่ยสินค้าผมจะมี สิบ Copy นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าแล้วก็ค่อยเป็นสินค้าคั่นนั่นเองนะครับ ก็สินค้าหลักของผมนะครับ จะชื่อสินค้าไม่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับว่าเป็นเนี่ยผ้าทำความสะอาด หก ชิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ผ้าเช็ดจาน สิบ ชิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นี่นะครับผ้าเช็ดมือเนี่ยเป็นผ้าเช็ดมือก็ได้ผมตั้งไว้หลายรูปแบบแล้วเดี๋ยวโปรแกรมมันจะสุ่มมาให้เองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมเรียกว่าด้านหน้าสินชื่อสินค้า แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านหลังชื่อสินค้านะครับอ่าจริงๆมันคือ prefix กับ postfix นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะมันจะสุ่มให้ชื่อไม่เหมือนกันเลย แล้วราคาก็เหมือนกันนะครับ ราคาจะไม่เหมือนกันเลย ก็คือจริงๆ บางอันก็จะเหมือนนะครับ แต่โปรแกรมก็จะสุ่มจากค่าที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็บวกลบเอานะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ รูปสินค้านะครับ ผมมีรูปหลักอยู่ถึง สาม รูปนะครับ นี่รูปที่หนึ่งนะครับ นี่รูปที่สองนะครับ แล้วนี่รูปที่ สาม แล้วก็มีกรอบรูปมีพื้นหลังที่แตกต่างกันอีกทำให้รูปภาพเนี่ยไม่ดูไม่ซ้ำเลยนะครับ จริงๆแล้วนี่ผมโพสต์ตั้งแต่ สี่ วันที่แล้วนะครับ อันนี้ผมลองโพสต์ดูนะครับ สี่ วันที่แล้วนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าไม่ได้โดน Facebook จัดการอะไรอย่างใดนะครับ นี่คือผลลัพธ์ของโปรแกรมนะครับผม สวัสดีครับ ผมต้องจาก Chillaxx Automation โปรแกรมนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรม Chillaxx Supreme นะครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ลงใน Facebook Marketplace นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ครบครันเลยนะครับ ที่ถ้าเกิดใครเนี่ยหาแบบวิธีการลงได้แล้วนะครับ จะรู้ว่าการลงด้วยมือจริงๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีโปรแกรมตัวหนึ่งที่ช่วยคุณได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโพสต์ การแต่งรูปนะครับ การดึงข้อมูลมา แล้วก็การเปลี่ยนจังหวัดควบคุมหมวดหมู่ทุกอย่างนะครับ ต่ออายุลบโพสต์ โปรแกรมตัวนี้มีฟีเจอร์เหล่านี้ให้คุณแน่นอนครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าฟีเจอร์ของโปรแกรมหลักๆเนี่ยคืออะไร ซึ่งผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนว่าต้นโปรแกรมประมาณ ห้า นาที ผมจะพูดเรื่องของฟีเจอร์ทั้งหมดที่โปรแกรมมีนะครับ แล้ว ห้า นาทีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำตัวอย่างโปรแกรมแบบคร่าวๆให้ดูนะครับ โอเค ก็มาเจอฟีเจอร์ตัวแรกก่อนนะครับ โอเคครับ ผมขออธิบายแทรกนิดนึงนะครับว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะมีความยาวระดับหนึ่งนะครับ โดยที่ผมจะแบ่งเป็น สอง ส่วนแล้วกันนะครับ ส่วนแรกเป็นการอธิบายว่าโปรแกรมเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนหลังเนี่ยนะครับจะเป็นขั้นตอนของการ setting ค่าโปรแกรมแบบคร่าวๆ แล้วก็การรันโปรแกรมให้ดูแบบคร่าวๆนั่นเองนะครับ ยังไงก็เชิญชมกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ แล้วโปรแกรมนี้จะเหมาะกับใครนะครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยครับจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่ใน Facebook Marketplace นะครับ ถ้าคุณเป็นมือเก่าที่มี Winner Product อยู่แล้ว แล้วคุณต้องการโพสต์สินค้าเนี่ยนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ และประหยัดเวลาที่สุดเนี่ยโปรแกรมนี้ก็เหมาะกับคุณนะครับ หรือคุณจะเป็นมือใหม่นะครับใน Facebook Marketplace คุณยังหา Winner Product ไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนเนี่ย ขายดีกับสินค้าเหล่านี้นะครับ คุณอยาก test สินค้าโปรแกรมนี้จะช่วยประหยัดเวลาให้คุณทุ่นแรงให้คุณมากจริงๆครับ แล้วโปรแกรมนี้มีฟีเจอร์อะไรที่สำคัญบ้างนะครับ ฟีเจอร์หลักๆ อันแรกเลยนะครับ ก็คือการโพสต์ลง Facebook Marketplace ยังไงไม่ให้ Facebook จับว่าสินค้าเราเป็นสินค้าซ้ำนะครับ ไม่ว่าเราเนี่ยจะมีสินค้าอยู่แค่ตัวเดียว แต่เราต้องการลง สิบ ยี่สิบ Copy อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็สามารถทำให้รูปภาพของเราเนี่ยดูไม่ซ้ำกัน หรือว่าสินค้าของเราเนี่ยไม่มองไม่ถูกมองว่าเป็นสินค้าเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็เราเนี่ยจะทำการ spin นะครับ โปรแกรมเนี่ยจะสามารถ spin ชื่อสินค้าได้นะครับ ตามที่เราต้องการเลย โดยที่สินค้าเนี่ยจะไม่ถูกชื่อที่ซ้ำกันเลยนะครับ ดังดังตัวอย่างข้างหลังนี้นะครับ หรือรายละเอียดสินค้าเราก็สามารถตั้งได้หลายแบบ แล้วให้โปรแกรมเนี่ยจับ spin สุ่มเอานะครับ ว่าเฮ้ยสินค้า Copy ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สามเนี่ยใช้ไอ้ตัวนี้ก็ได้นะอะไรเงี้ยนะครับ หรือราคาก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นเราเฮ้ยบอกโปรแกรมว่าเราต้องการให้ราคาสินค้าตัวนี้ราคา สองร้อย บาท โปรแกรมมันก็จะสุ่มราคาอีกนะครับ ไม่ใช่ว่า สองร้อย ทุกชิ้น แต่โปรแกรมจะบวกลบ ห้า เข้าไปนะครับ อย่างเช่น สองร้อย บาท โปรแกรมสุ่มได้บวก สาม ก็จะกลายเป็น สองร้อยสาม ในชิ้นนี้ พออีกชิ้นต่อมาโปรแกรมได้ลบ สอง ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เห็นไหมครับ มันจะทำให้ เหมือนเป็นการหลอก Facebook มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วที่สำคัญเลยก็คือรูปภาพนะครับแน่นอนสมมติถ้าคุณมีรูปภาพมีสินค้าหนึ่งชิ้น คุณต้องการทำสมมติ สิบ Copy ใช่ไหมครับ ต้องการขายเป็น สิบ โพสต์ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณได้ศึกษามาในการลง Facebook Marketplace เนี่ย การลงสินค้า หนึ่ง โพสต์เนี่ยควรจะมีรูปภาพแค่รูปเดียวนะครับ ผมจะขอเรียกว่ารูปภาพหลักแล้วกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีสินค้า หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็คุณมีแค่รูปเดียวเป็นรูปแบบทุกโพสต์เนี่ยนะครับ ถ้าแน่นอนว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่ที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองเนี่ยคุณก็จะเอารูปภาพมาจากเว็บไซต์ร้านของเขานะครับ แต่ฟีเจอร์ของโปรแกรมเนี่ยสามารถให้เราเลือกรูปภาพจากร้านอื่นๆ ที่มีสินค้าเดียวกันเลยเนี่ยเลือกตำแหน่งรูปภาพบอกโปรแกรมแล้วโปรแกรมก็จะดึงมาเพื่อเป็นรูปภาพหลักสุ่มๆได้มากกว่าหนึ่งรูปนั่นเองนะครับ ยิ่งเพิ่มความเรียกว่าไม่ให้มันซ้ำกันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่คือฟีเจอร์หลักเลย หลังจากที่มันดึงมาแล้วนะครับ ตอนที่ดึงเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเฮ้ยให้สินค้าเนี้ยเป็นสินค้าหลักนะ แล้วมีสินค้าคั่นแทรกได้เลยนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเรามีสินค้าหลักอยู่ สาม ตัวนะครับ แล้วเราก็มีสินค้าคั่นอีก สอง ตัวก็แบบตัวชิ้นแรกแล้วก็คั่นตัวที่ชิ้นที่สองนะครับ แล้วก็มีตัวสินค้าหลักที่ สอง แล้วก็มีสินค้าคั่นตัวที่ สอง สลับกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โดยที่มันเราจะบอกโปรแกรมว่าสินค้าหลักเราต้องการกี่ copy นะครับ สินค้าคั่นก็จะแค่ copy เดียวนั่นเองนะครับผม หลังจากนะครับที่เราได้ดึงมาแล้วนะครับเราจะเข้ามาสู่ฟีเจอร์ของการแต่งรูปภาพครับ ซึ่งฟังก์ชันแต่งรูปภาพฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยครับก็จะลบพื้นหลังให้นะครับ เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ ว่าจะลบพื้นหลังไหมจะเปลี่ยนรูปพื้นหลังไหมนะครับ แล้วก็ใส่กรอบรูปไหมนะครับ รูปภาพที่เป็นพื้นหลังกับรูปภาพที่เป็นกรอบรูป เราสามารถเตรียมมาได้เองเลยนะครับ โดยที่ผมจะมีรูปพื้นหลังให้อยู่ แปดสิบ แบบ แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้ คุณสามารถเพิ่มเข้ามาได้เองเลยนะครับ ตามที่คุณต้องการเลย แล้วก็กรอบรูปก็เช่นเดียวกันนะครับ คุณสามารถเลือกได้หลาย ๆ รูปแล้วให้โปรแกรมเนี่ย โปรแกรมมันจะทำการ เฮ้ย สมมติถ้าคุณมี สิบ รูปใช่ไหม โปรแกรมก็จะสุ่มสินค้า Copy ที่ หนึ่ง จะใช้กรอบรูปนี้ Copy ที่ สอง ใช้กรอบรูปนี้ มันจะได้เพิ่มโอกาสที่ Facebook เนี่ยจะจับรูปสินค้าของเราไม่ได้นั่นเองนะครับผม แล้วฟีเจอร์ต่อมาก็คือแน่นอนเป็นเรื่องของการโพสต์ลง Facebook Marketplace ครับ ตอนโพสต์ลงแน่นอนทุกคนจะอยากได้ก็คือเปลี่ยนจังหวัด อ่า บางคนอาจจะแบบ เฮ้ย ทุกสินค้าต้องเป็นจังหวัดเดียวกันก็ทำได้ หรือบางคนอยาก test สินค้าได้มากที่สุดนะครับ เราก็ใส่จังหวัดเท่าที่เราต้องการ test เลยนะครับ โดยที่ผมจะมีรายชื่อจังหวัดที่สามารถเลือกได้เนี่ยครอบคลุมทั้งประเทศแล้ว แต่ถ้าใครต้องการใส่พวกเขต อำเภอหรือตำบลอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ก็เช่นเดียวกัน สมมุติว่าสินค้าชิ้นแรกเป็นผ้าเช็ดมือถูกไหมฮะ เราสามารถใส่หมวดหมู่เข้าไปอย่างเช่นใส่ไปสักสี่ชิ้น อ่ะ สี่หมวดหมู่นะครับ แล้วให้โปรแกรม โปรแกรมเนี่ยมันก็จะสุ่มว่า เฮ้ย สินค้าชิ้นหนึ่งที่สิบ Copy เนี่ย Copy ที่หนึ่งเอาหมวดหมู่นี้นะ Copy ที่สองเอาหมวดนี้ หมวดหมู่นี้ได้นะครับ ก็คือเราตั้งค่าแค่ครั้งเดียวนะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นการตั้งค่าแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็ใช้ได้ไปตลอดเลยนะครับ ยกเว้นชื่อสินค้านะครับ ที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนไอ้เจ้าตัว อย่างเช่นผ้าเช็ดมือ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นผ้าเช็ดมือ อันต่อไปเป็นเสื้อนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คำที่จะทำให้ชื่อสินชื่อสินค้าไม่ซ้ำกันเนี่ย เราตั้งค่าแค่ครั้งเดียวเองนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะครับผม ต่อมานะครับ ก็เมื่อลงโพสต์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีฟีเจอร์ที่จะช่วยเขาเรียกว่า after post นะครับ ก็คือโปรแกรมลบสินค้าทั้งหมดนะครับใน Facebook Marketplace ของเรานะครับ แล้วก็โปรแกรมดันโพสต์นะครับ การดันโพสต์เนี่ยคุณสามารถเลือกแบบใดแบบหนึ่ง ก็คืออาจจะเปลี่ยนจังหวัดหรือเปลี่ยนหมวดหมู่นะครับ หรือว่าเพิ่มรายละเอียดสินค้านะครับ เพื่อเราสามารถดันโพสต์ได้นั่นเองนะครับ แล้วฟีเจอร์ที่ผมมีแล้วสุดท้ายก็คือเรื่องของการต่ออายุนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมีอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมให้ใช้ แต่ผมก็จะมีฟีเจอร์ที่ผมอยากจะเพิ่มในอนาคต ที่เพิ่มแน่นอนตัวแรกเลยก็คือ ถ้าคุณมีหลาย Account นะครับ Facebook คุณสามารถใช้โปรแกรมนี้นะครับ คุณทำโปรแกรมดึงข้อมูลเตรียมข้อมูลครั้งเดียว แล้วก็สามารถโพสต์ลงได้หลาย Account แบบสลับกันได้เลยนะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำนะครับ ก็คือ Auto Chat นะครับ Auto Chat เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเราสั่งให้โปรแกรมเนี่ยบอกว่า เฮ้ย เอ่อ ถ้าเจอลูกค้าพูดคำนี้มาให้เราตอบไปว่าอะไรนะครับ โดย Auto Chat ของผมเนี่ยสามารถอ้างอิงกับข้อมูลที่เราดึงมาจาก Shopee ได้ด้วย อย่างเช่น ลูกค้าทักมาเป็นผ้าเช็ดมือตรงนี้นะครับ แล้วลูกค้าก็บอกว่าอยากดูรูปสินค้ามากกว่านี้นะครับ พอโปรแกรมเจอคำว่ารูปภาพขอรูปภาพเนี่ย โปรแกรมก็จะไปดึงรูปภาพของสินค้าตัวนั้นมาให้เลยให้ลูกค้า โพสต์ได้เลยไอ้นี่ที่ผมตั้งใจทำนะครับ ก็เราสามารถเรียกว่าสอน เอ ไอ Learning อ่าจะสอน เอ ไอ นะครับ เรียกว่า เอ ไอ Learning ให้กับโปรแกรมเนี่ยได้มากขึ้นมากขึ้นว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะต้องตอบว่าอะไรนั่นเองนะครับ ก็ฟีเจอร์หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตการทำงานของโปรแกรมนะครับ ว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะทำงานออกมาเป็นยังไงนะครับ setting แบบคร่าวๆนะครับ เพราะจริงๆ setting เนี่ยเริ่มต้นเนี่ย มันเหมือนจะยากนะครับ แต่ผมมีวิดีโอสอนชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำไปสักสองสามครั้ง ผมมั่นใจเลยว่าทุกคนเนี่ยจะใช้งานเป็นแล้วง่ายมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ โอเคครับ ผมจะสาธิตการใช้งานโปรแกรมนะครับ โดยที่เรื่องของการ setting ค่าผมจะเปิดให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ แต่แล้วเดี๋ยวผมจะ run โปรแกรมเลยแล้วกันนะครับ ส่วนวิดีโอสอนเต็มๆจะอยู่ในคอร์สเลยนะครับผม โอเค ก็นี่คือการตั้งชื่อสินค้านะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่าผมใส่สินค้าไว้ ห้า ตัวนะครับ โดยที่สินค้าหลักนะครับ คือชิ้นที่หนึ่งนะครับ สินค้ารองคือชิ้นที่สองนะครับ เห็นไหมฮะ มีเลขศูนย์โปรแกรมหมายถึงสินค้ารองนั่นเองนะครับ แล้วก็ในชิ้นที่สามเป็นสินค้าหลัก ชิ้นที่สี่ก็รอง ชิ้นที่ห้าก็หลักนั่นเองนะครับ ผมมี สาม สินค้าหลัก แล้วก็ สอง สินค้าคั่นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ Divide Product สองเนี่ยก็คือการใส่รูปภาพเพิ่มเติมนะครับให้กับสินค้านั่นเองนะครับ เพื่อให้สินค้าเนี่ยมันมีความซ้ำได้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ตรงนี้ เป็นประมาณคร่าวๆนะครับ ต่อมานะครับก็คือการตั้งชื่อหลักของสินค้าเลยนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมต้องการให้สินค้า หนึ่ง สินค้าเนี่ยมี สิบ Copy นะครับยกเว้นสินค้าคั่นนะครับ สินค้าคั่นเนี่ยโปรแกรมมันรู้อยู่แล้วว่าไม่ต้องใส่ Copy ให้มันนะครับ โดยนี่นะครับบรรทัดที่ สอง ก็คือสินค้าที่หนึ่งนะครับ มันคือถุงเท้านะครับ ถุงเท้าแฟชั่น หก คู่ผมตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทอ่ะเดี๋ยวผมขยายให้นะครับ นี่แล้วก็คั่นด้วยลูกน้ำแล้วก็ใส่ว่าถุงเท้าน่ารักหกคู่ก็ตั้งให้มันไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ หรือจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ อยากให้มันชื่อเดียวกันเลยก็ได้นะครับ ในสินค้าหลักนะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยผมตั้งว่าเฮ้ยหกคู่ร้อยสามเก้าสิบคู่ร้อยเก้าเก้านะครับผม แล้วก็ product keyword ตัวนี้ก็คือ prefix กับ postfix นั่นเองนะครับ บรรทัดที่หนึ่งเนี่ยคือ prefix prefix ก็คือคำที่อยู่หน้าสินรายละเอียดชื่อสินค้านะครับคำที่อยู่หน้าชื่อสินค้า เราสามารถใส่ได้เรื่อยๆเลย เราว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยมาใส่เพิ่ม หรือบางทีก็เฮ้ยพอใจแค่นี้ก็ได้นะครับ อย่างเนี้ยผมตั้งว่าลดสุดๆ ตามด้วยลูกน้ำราคาโดนใจตามด้วยลูกน้ำอะไรเงี้ย ก็คือโปรแกรมมันจะสุ่มคำที่อยู่แต่ละคำเนี่ยนะครับ เอาไปลงให้กับชื่อสินค้านั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือ postfix ก็คือด้านหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็ description นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยไปเจอกันในคอร์สดีกว่านะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าเราสามารถใส่ได้เรื่อยๆเลย ในตัวอย่างนี้ผมใส่รายละเอียดไว้ สอง อย่างนะครับเออใส่ไว้ สอง แบบนะครับ ก็ให้โปรแกรมสุ่มเอาจะได้ไม่ต้องแบบไม่ต้องเหมือนกันซะหมดซะทีเดียวในแต่ละ copy ของผมนั่นเองนะครับ ส่วนเจ้าพวก title อะไรเงี้ยก็คือโปรวันนี้อ่าสมมุติ title ใช่ไหมก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับ ถ้า copy นี้ถ้า copy ที่หนึ่งเนี่ยโปรแกรมเลือกถุงเท้าแฟชั่นหกคู่ ใน keyword ในตรงนี้โปรแกรมก็จะดึงมาใส่ในรายละเอียดสินค้าให้ด้วยนะครับ รวมถึงราคานั่นเองนะครับ เพราะแน่นอนว่าแต่ละ Copy ชื่อก็ไม่เหมือนกันราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ต่อมา Category นะครับ ก็คือหมวดหมู่นะครับ ผมมีสินค้าอยู่ ห้า ชิ้นเห็นไหมครับ ผมก็สินค้าที่ หนึ่ง ผมขอใส่เอาหมวดหมู่นี้แล้วกันเห็นไหมฮะ แตกต่างกัน อ่า แต่ชิ้นที่ สาม เนี่ย ผมเฮ้ยมันคนละสินค้าคนละประเภท ผมก็เอ้ยลองให้มันมาใส่ในหมวดหมู่นี้ โดยที่มันสุ่มเอานะครับ โปรแกรมจะสุ่มเอาว่าแต่ละ Copy เนี่ยจะได้หมวดหมู่ไหนนั่นเองนะครับผม ส่วนราคานะครับ สมมุติต้นทุนมาจาก Shopee เนี่ยกี่บาทนะครับ อย่างเช่น ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า เราก็สามารถใส่เป็นตัวเลขได้เลยนะครับ บวกไปเท่านี้เลย หรือว่าจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับผม ต่อมานะครับจังหวัดนะครับ แน่นอนว่าเรามี สิบ Copy ถูกไหมครับ เรามี สิบ Copy แล้วเรามีสินค้าคั่นอย่าลืมนะครับ ก็ต้องมี สิบเอ็ด จังหวัดให้กับสินค้านั่นเอง สมมุติถ้าเกิดเราต้องการแบบเฮ้ย สิบเอ็ด อ่า สิบ สินค้าหลักกับ หนึ่ง สินค้าคั่นจะต้องไม่มีจังหวัดไม่เหมือนกันนะครับ หรือเราจะเป็นสงขลาอย่างเดียวก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ สิบเอ็ด จังหวัด สงขลา สงขลา สง โอ้ย นะครับ สงขลา สงขลา อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราวางแผนเลยโปรแกรมรองรับได้หมดนะครับ ซึ่งจังหวัดเนี่ยผมได้ใส่ชื่อไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เราสามารถ Copy เป็นชุดๆ เราอยาก เฮ้ย เราอยากเทส สิบ จังหวัดนี้ก่อน แล้วก็มาใส่จังหวัดแบบตรงนี้ก็ได้นะครับผม ต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของโลโก้นะครับ โลโก้นี่นะครับ เราสามารถผมเนี่ยใส่มาแล้ว แปดสิบ รูปนะครับ แปดสิบ รูปที่เป็นรูปพื้นหลังนะครับ ก็นี่นะครับ ก็เป็นรูปตัวอย่างนะครับ ก็ผมดึงมาให้แล้ว แปดสิบ รูป แต่ถ้าเกิดใครอยากจะสร้างรูปเองนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ผมไปหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้หน่อยตรงนี้เป็น แปดสิบเอ็ด อ่า แล้วก็ปุ๊บปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Copy เข้ามา มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้ว อ่า ไปไหนละนะครับ อ๋อ อยู่นี่ อยู่ข้างบนนะครับ ก็แล้วเราก็มาบอกไฟล์หน่อยนะครับว่า เฮ้ย เราสุ่ม สิบ รูปเนี่ย พื้นหลังลำดับแรกเนี่ย Copy รูปที่หนึ่งเนี่ย อ่า ให้เป็นใช้ อ่า รูปพื้นหลังรูปที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนเราก็มีอยู่ สิบเอ็ด รูปแบบถูกไหมฮะ เราก็สามารถใส่ อ่า ตัวเลขพื้นหลังเนี่ยได้จนครบ สิบเอ็ด แบบเลยนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็รันโปรแกรมได้เลยนะครับ อ้อ ลืมไปตกอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า โลโก้ครับ นี่นะครับ ผมได้ทำไปแล้ว หก แบบด้วยกันนะครับ หก แบบด้วยกัน โดยที่ตรงกลางเนี่ยเป็น transparent ก็คือโปร่งใสนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ทำไว้ เดี๋ยวให้โปรแกรมมันสุ่มเอานะครับ ทั้งหมดนี้คือการ setting ก่อนที่จะรันโปรแกรมดูเหมือนเยอะนะครับ แต่จริงๆบางอันเนี่ยทำครั้ง เอ่อ ตั้งไว้ครั้งเดียว ก็สามารถใช้ได้หลายๆครั้งเลยนะครับ ในอนาคตและไม่ยากแน่นอนครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราได้ setting ค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการรันโปรแกรมเลยนะครับ ก็ง่ายๆครับ กด play แล้วก็รันให้โปรแกรมมันทำงาน ตรงนี้นะครับ มีค่า setting ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในคอร์สนะครับ กด continue นะครับ ไปได้เลยนะครับ ก็ปล่อยให้โปรแกรมทำงานไปได้เลยนะครับ แต่ว่ามีอยู่ขั้นตอนหนึ่งที่เราอาจจะต้องรอมันหน่อยนะครับ รอมันหน่อยก็คือขั้นตอนที่สองนะครับ หลังจากที่มันดึงมาจาก Shopee แล้วเนี่ย ขั้นตอนของการลบพื้นหลังนะครับ บางทีเนี่ยตอนที่มันลบพื้นหลังเนี่ยมันเป็นเว็บไซต์ลบพื้นหลังนะครับ บางทีมันอาจจะลบไม่ดี เราอาจจะต้องกดหยุดโปรแกรมนะครับ แล้วก็ มาทำการแก้ให้มันนิดหน่อยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็โปรแกรมมันก็จะดึงรูปภาพทั้งหมด แล้วก็ลงรายละเอียดสินค้าทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ตั้งค่าไว้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะเก็บเข้ามา นี่นะครับผมจะเก็บเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลสินค้าก็จะอยู่ใน Result นะครับ ระหว่างรันโปรแกรมอย่ากดเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมานะครับผม อ่านี่ก็รันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะขอข้าม การทำขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วของวิดีโอนะครับผม โอเค มันมาถึงขั้นตอนของการลบพื้นหลังแล้วนะครับ นี่ผมจะให้ดูว่าทำไมเราถึงจะต้องบางทีก็ต้องเฝ้านะครับ ก็เพราะว่านี่นะครับเห็นไหมฮะมันลบลบมาแบบนี้นะครับ ผมก็กด edit นะครับ กด pause ก่อนนะครับ ให้โปรแกรมมันหยุดชั่วคราวนะครับ แล้วก็มา ทำให้มันแบบภาพชัดหน่อยนะครับ อ่าทำไม่ยากครับทำไม่ยากมันไม่ได้เป็นทุกรูปนะฮะเป็นบางรูป โอเค แล้วก็กด continue นะครับ มันก็จะทำรูปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โดยที่นะครับ จริงๆเราสามารถทำทีละขั้นตอนได้ อย่างเช่นเราเลือกเฉพาะดึง Shopee ก่อน แล้วก็ให้โปรแกรมหยุด แล้วเราก็ค่อยมาทำโปรแกรมอ่าลบพื้นหลังต่อนะครับ แล้วก็ให้มันรันต่อไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ อย่างรูปนี้เห็นไหมฮะ ก็มีปัญหาอยู่ ผมก็เลยเลือกที่จะหยุด นะครับ โอเค จริงๆเนี่ยขั้นตอนที่จะต้องมาหยุดมาดูมานั่งรอดูเนี่ยมีแค่ขั้นตอนของลบพื้นหลังอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ขั้นตอนอื่นจริงๆก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะครับ ก็สามารถปล่อยโปรแกรมมันรันได้ยาวเลยนะครับผม โอเค ก็โปรแกรมก็จะทำการลบพื้นหลังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมจะข้ามวิดีโอไว้ให้นะครับ แล้วมาเจอกันในขั้นตอนต่อไปเลย โอเคครับ มันก็จบเรื่องของขั้นตอนการลบพื้นหลังออกแล้วนะครับผม เดี๋ยวมันจะข้ามไปที่การแต่งพื้นหลังเลยนะครับ ใส่พื้นหลังที่เราได้ทำมาแล้วนะครับ ที่เราได้เตรียม setting มานะครับ นี่นะครับอ่าผมเลือกคำสั่งให้มัน flip นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนการ flip รูปภาพเนี่ยมันเป็นแบบสุ่มนะครับ แต่ว่าเอ่อ สำหรับผมผมผมในในตัวอย่างนี้นะครับ ผมให้มัน flip ทุกรูปเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันจะ flip บ้างไม่ flip บ้างแล้วแต่สุ่มนะครับ ซึ่ง ก็จะทำให้รูปภาพเนี่ยดูแบบมีความแตกต่างยิ่งมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วถามว่าเฮ้ยพื้นหลังอย่างนี้ใช้ได้เหรอก็แล้วแต่ใครที่จะเลือกเลยนะครับใครที่จะเลือกเลยอันนี้ผมแบบเรียกว่าทำให้มันเป็นตัวอย่างเฉยๆผมก็สุ่มตัวเลขเอานะครับตอนที่ตั้งค่าไม่ได้แบบจริงจังอะไรนะครับขั้นตอนการแต่งพื้นหลังมันจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ประมาณนี้ อ๋อรูปภาพมันก็จะออกมาอยู่ในโฟลเดอร์ รูปภาพนั่นเองนะครับนี่นะครับ รูปที่แต่งแล้วจะอยู่ข้างล่างนะครับไอ้รูปนี้จะอยู่เป็นต้นฉบับอยู่ข้างบนนะฮะ นี่นะครับเป็น รูปภาพประมาณนี้นะครับโอเคครับหลังจากที่มันใส่พื้นหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่กรอบรูปให้กับรูปภาพที่เราทำมาก่อนหน้านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมกลัว เอ่อทุกคนจะ งงนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวขอเพิ่มหน่อยพอดีอันนี้คือขั้นตอนเก่าก่อนหน้านี้นะครับ โอเค นี่คือการใส่กรอบรูปแล้วมันก็สุ่มครับมันก็สุ่มกรอบรูปมาเรื่อยๆนะครับรูปภาพที่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือรูปภาพขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะลงใน Facebook นะครับผม อ่าประมาณนี้เลย รวดเร็วมากครับรวดเร็วมาก ตอนนี้ การแต่งรูปทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองรูปนะครับ พร้อมดึงเนี่ยผ่านมาแล้วเก้านาทีนะครับ ถามว่า รูปภาพสามสินค้าสามสิบสองโพสต์นะครับรูปภาพสามสิบสองโพสต์เนี่ย ลง Facebook เสร็จแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบนาทีโดยประมาณเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเพื่อไม่ให้วิดีโอยาวก็ ไม่ต้องค้างก็ได้ครับเสร็จละ ต่อมานะครับมันก็จะถึงขั้นตอนของการลงใน Facebook แล้วนะครับผมอตอนนี้ผ่านมาแล้วสิบนาทีนะครับดูมุมล่างซ้ายไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ลองซูมไหมไม่ได้ฮะก็นี่คือการลงสินค้าทีละชิ้นนะครับ การแต่งรูปนะครับการแต่งรูปก็ดูสินค้าเราให้ดีนะครับอย่างผมเนี่ยก็ถือว่าผมแต่งมาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับอันนี้ผมแต่งมาเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เลือกได้นะครับว่าจะให้ซ่อนโพสต์จากเพื่อนหรือเปล่านะครับก็ถ้าเลือกซ่อนเดี๋ยวจริงๆตรงนั้นจะอยู่ในคลาสนะครับว่าเอ้ยต้อง setting ค่ายังไงนะครับให้ซ่อนจากเพื่อนนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากมันก็ทำเสร็จทีละทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับแล้วก็ รันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับจนกว่าจะครบเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างอีกแค่ประมาณสักสองชิ้นแล้วกันนะครับแล้วก็จบเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าหมวดหมู่เนี่ยครับมีการไม่เหมือนกันด้วยนะครับทารกและเด็กนะครับ อ่าให้ดูไว้ก่อนตรงนี้เป็นทารกและเด็กนะครับอ๋อแล้วก็ที่ผมไม่โพสต์ให้มันเร็วไปเนี่ยให้มันมีการหน่วงผมตั้งหน่วงแบบแบบสุ่มด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย Facebook เขาจะได้แบบเฮ้ย ไอ คนนี้มันลงแบบเป๊ะๆเลยเวลาเป๊ะๆเลยซึ่งไม่เป็นผลดีเลยนะครับก็ให้มันแบบมีความแตกต่างกันบ้างซึ่ง Facebook จะได้มองไม่เป็นบอทนะครับ เห็นไหมฮะผมมีการหยุดด้วยแบบไม่ได้แบบเฮ้ย กด ปุ๊บเห็นปั๊บกดปั๊บอย่างงี้ไม่เอานะครับอ่าตรงนี้ก็กลายเป็นเสื้อผ้าและรองเท้าผู้ชายนะครับตามที่เราได้ตั้งหมวดหมู่ไว้ให้มันสุ่มนะครับบางทีอาจจะสุ่มซ้ำกันเพราะอย่างตัวอย่างเนี้ยผมใส่หมวดหมู่ไว้แค่สี่นะครับแต่ผมมีสิบ copy นั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวจบสินค้านี้แล้วเดี๋ยวผมจะหยุดโปรแกรมก่อนนะครับ กรอบรูปถามถ้าเกิดใครถามว่าทำยากไหมก็จริงๆเนี่ย ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมในคอร์สเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับจริงๆผมก็แต่งไม่เก่งนะฮะผมก็ทำไม่ไม่เก่งเลย โอเคก็เผยแพร่แล้วนะครับผมขอ pause โปรแกรมไว้สักครู่ อ่านี่คือนะครับสินค้าที่ลงมาแล้วนะครับสี่ชิ้นเห็นไหมครับว่าชื่อสินค้านะครับไม่ได้มีความเหมือนกันเลยนะครับอาจจะมีรถสุดๆข้างหน้าเหมือนแต่ข้างหลังเนี่ยไม่เหมือนนะครับ แล้วตอนนี้มันก็สุ่มได้ถุงเท้าลายน่ารักถุงเท้าแฟชั่นตรงนี้อยู่แต่เดี๋ยวมันก็คงจะมีสุ่มแบบที่แตกต่างกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูหน่อยนะครับว่าสินค้าตัวนี้จังหวัดอะไร ตัวนี้อยู่พระนครศรีอยุธยานะครับ ตัวนี้อยู่ตราดนะครับเห็นไหมฮะหมวดหมู่อะไรหมวดหมู่เมื่อกี้เราเห็นตอนที่เรามันทำนะครับแต่ว่าเห็นไหมฮะว่าจังหวัดมีการไม่ซ้ำกันแล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ สุดท้ายแล้วนะครับ เห็นโปรแกรมทุกอย่างแล้วนะครับใครที่ สนใจก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบวิดีโอนานมากจริงๆขอบคุณมากครับผม